ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงคำสอนของหลวงตาม้า การอธิษฐานสัจจะบารมี หลวงตาท่านเมตตาสอนว่า เราทั้งหลายควรหมั่นอธิษฐานสัจจะไว้บ้าง แต่ต้องดูเขาของตัวเองก่อนว่าจะทำได้ไหม โดยให้อธิษฐานจากสิ่งรอบกายที่พอจะทำได้ก่อน เมื่อทำได้แล้วก็ค่อยๆเพิ่มมากขึ้น การอธิษฐานสัจจะบารมีนี้เป็นการสร้างบารมีอย่างหนึ่ง เพราะสัจจะบารมีที่เราอธิษฐานนี้ เราสามารถทำได้แล้ว จะได้บารมีอื่นๆอีกหลายบารมีตามมา เช่น ขันติบารมี ทานบารมี นอกจากนี้แล้วยังทำให้เราเกิดกำลังใจในการปฏิบัติธรรมเพิ่มมากขึ้นอีก เวลาจะตั้งอธิษฐานจิตให้กล่าว อิมัง สัจจะวาจัง อธิษฐานนี้ หลวงตายังบอกอีกว่านักปฏิบัติควรจะมีการตั้งจิตอธิษฐาน แต่ก่อนที่จะเริ่มตั้งจิตอธิษฐานนั้น อย่าลืมพิจารณาก่อนว่าสิ่งนั้นๆเราต้องแน่ใจว่าเราสามารถทำได้ เราต้องเข้มแข็งพอกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น และการตั้งจิตอธิษฐานนี้ ท่านให้เริ่มจากทีละน้อยก่อน เช่น เริ่มจาก สามถึงเจ็ด วันก่อน แล้วค่อยเพิ่มเป็น หนึ่งถึงสาม เดือน แล้วค่อยเป็นปี ถ้าเราสามารถปฏิบัติได้ตามที่เราตั้งจิตอธิษฐานแล้ว บารมีของเราก็เพิ่มมากขึ้นมหาศาลนะ ถ้าทำได้ แต่ถ้าทำไม่ได้ ทำไม่สำเร็จ ก็ต้องไปเริ่มต้นกอไก่ใหม่ คือทุกอย่างที่เราเคยสร้างไว้ ทำไว้ เป็นอันว่าศูนย์นะ แต่ทุกคนต้องทำนะ อย่ามัวแต่รอช้า เริ่มจากง่ายๆก่อน อย่างเช่น เราตั้งจิตอธิษฐาน ขอถือธรรมะตลอดชีวิต ข้อนี้นักปฏิบัติต้องทำกันได้อยู่แล้ว หรือจะตั้งจิตอธิษฐานว่า ชาตินี้เราจะไม่แต่งงาน อันนี้สำคัญนะ เวลาตั้งจิตอธิษฐานข้อนี้ ดูเอาเองแล้วกัน ไม่รู้ใครต่อใคร มาจากที่ไหน มาหากันเป็นขโยงเลย รับกันไม่หวาดไม่ไหว ไม่เชื่อก็ลองไปทำดูเอง แรงอธิษฐานและบารมีเป็นสิ่งสำคัญ เช่น คนสองคนอธิษฐานด้วยกันอย่างไร ก็ต้องเจอกัน เพราะการอธิษฐานนี้เป็นการเชื่อมต่อจิตให้ถึงกัน การอธิษฐานนี้ให้เลือกช่วงที่เรามีจิตใจที่สบาย ปลอดโปร่ง จะช่วยให้การอธิษฐานนี้สำเร็จผล เหมือนกับการที่เราทำบุญ พอเริ่มตั้งจิตอธิษฐาน ตอนที่เราทำบุญนั้น เราเกิดความศรัทธา ความสบายใจ มันพร้อมไปหมด คำอธิษฐานนั้นก็ได้ผล อย่างหลวงตาพอเริ่มอธิษฐานปั๊บ ให้สังเกตเลย ไม่รู้คนมาจากไหน จนสร้างไม่ทัน เดี๋ยวก็มีนู่น เดี๋ยวก็มีนี่ ด้วยแรงอธิษฐานผู้ที่เกี่ยวพัน เกี่ยวข้อง จะต้องมาช่วยกัน ที่เห็นเห็นอยู่นี้ ก็ด้วยแรงอธิษฐานทั้งนั้น ไม่ใช่ไปเที่ยวไปหา ไปแจกซอง ใช้แรงอธิษฐานจากผู้ที่เกี่ยวข้อง และเกี่ยวพันเท่านั้น แล้วผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันทั้งหลาย ก็ต้องมา ไม่งั้นอยู่ได้ที่ไหน เร่าร้อน หงุดหงิด ต้องมา หลวงตาเล่าว่า เคยให้พระชัชวาลท่านลองอธิษฐานจิตดู ตอนที่ท่านกลับไปบ้านท่าน โดยบอกให้ท่านอธิษฐานถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวพันกับท่าน ให้มาหาท่าน หลังจากนั้นพระชัชวาลได้กลับมาเล่าให้หลวงตาฟัง ว่าเห็นผลเลย เขาอยู่กันไม่ได้ อยากจะมาหา แล้วก็มาหาอีก เพื่อนท่านจากกรุงเทพ อยู่ๆก็ต้องขับรถมาเลย หลวงตาบอกว่า หลวงปู่ดูให้อธิษฐานโดยตั้งบารมีสิบได้แก่ หนึ่ง ทานบารมี ความพอใจในการให้ทานอยู่เสมอ เป็นการตัดโลภ สอง ศีลบารมี พยายามรักษาศีลให้ครบ เป็นการป้องกันอบายภูมิ สาม เนกขัมมะบารมี พยายามระงับนิวรณ์ในเบื้องต้น ป้องกันความวุ่นวายของจิต สี่ วิริยะบารมี ความภาคเพียรต่อสู้กับกิเลส ห้า ปัญญาบารมี การทรงปัญญายอมรับนับถือกฎของความเป็นจริง หก ขันติบารมี ต้องมีความอดทน เจ็ด สัจจะบารมี ความตั้งใจจริง แปด อธิษฐานบารมี เก้า เมตตาบารมี สิบ อุเบกขาบารมี อดทนต่อความอดกลั้นทั้งหลาย และรู้จักละวาง ลูกศิษย์ถามว่าถ้าเราอธิษฐานตามใครสักคนก็ต้องตามตลอดเลยหรือ หลวงตาบอกว่าแน่นอนอยู่แล้วเรื่องของบารมีไม่ใช่ว่าบารมีของคนจะเท่ากันอย่างเช่นเราเกิดมาในภพนี้เราอัดบุญกันสองคนพร้อมๆกันบุญที่ได้ยังไม่เท่ากันเลยบารมีคือกำลังใจ อย่างคนนั่งสมาธิสองคนคนหนึ่งนั่งแค่สองนาทีก็เมื่อยแล้วส่วนอีกคนหนึ่งนั่งสองชั่วโมงไม่เป็นไร นั่งเหมือนกันปฏิบัติเหมือนกันยังได้ไม่เหมือนกันเลยบุญที่ได้ก็ไม่เหมือนกันอย่างเรื่องของการพิจารณาให้พิจารณาให้รอบคอบพิจารณาคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ลึกๆในคำสอนแต่ละข้อแต่ละข้อลูกศิษย์ห้าคนสอนในบทเดียวกันยังใช้ไม่เหมือนกันเพราะอะไรเพราะอยู่ที่ความตั้งใจเจตนาและความเชื่อของแต่ละบุคคล ผลออกมาจึงย่อมไม่เท่ากันต้องรู้หลักอธิษฐานและหลักของการทำบุญผู้ที่ไปแล้วก็เยอะแยะผู้ที่ยังตามอยู่นี่ก็มีพวกที่ไปแล้วอย่านึกว่าจะตามอีกบางคนก็ไม่ตามเขาไม่ตามก็เพราะเขาถึงแล้วเขารู้แล้วว่าเกิดนี่ทุกข์ขนาดไหนเขาก็ไม่ตามอีกคำว่าถึงในที่นี้หลวงตาหมายถึงพระนิพพาน ลูกศิษย์ถามว่าถ้าเราอธิษฐานขอถึงพระนิพพานนี่เรามีโอกาสจะถึงไหม หลวงตาตอบว่าถ้าเราปฏิบัติจริงก็ถึงถ้ากำลังใจเราถึงดูอย่างพระมหาวีระหลวงพ่อฤาษีลิงดำสิท่านละสังขารลูกศิษย์ท่านมาเยอะแยะเลยหลวงตาพูดจริงไหมล่ะการลานี่ไม่ใช่ลากันง่ายๆเพราะความผูกพันกับพรรคพวกกับหมู่คณะไหนๆมาด้วยกันไม่รู้กี่ภพต่อกี่ชาติก็ตามกันมาเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมศึกษาศรัทธาศีลทานและศึกษาปัญญาหลวงปู่ดูท่านสอนไว้อย่างนี้แหละว่ามีครบปรารถนาไปไหนก็ได้ หนึ่ง ศรัทธาคือความเชื่อเชื่อในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริงเชื่อเรื่องมีเกิดมีแก่มีตาย สอง ทานคือการให้ สาม ศีลคือการรักษา สี่ อสิตะคือการศึกษาจากพระไตรปิฎกหนังสือคณาจารย์ เวลาไปวัดไหนก็ตามท่านสอนก็ฟังฟังแล้วก็เอามาพิจารณาว่าเท็จจริงอย่างไรถูกไหม แล้วก็รวมเข้าเป็นปัญญาทั้งหมดตั้งแต่ข้อแรกอย่างเราเชื่อว่าเราต้องตายแน่เมื่อตายแล้วเราต้องเกิดเมื่อเกิดแล้วเราอยากสวยอยากหล่ออยากรวยอยากเป็นใหญ่เราจะทำอย่างไรเราก็ต้องรักษาศีลไม่เป็นคนขี้โกรธหมั่นให้ทานเกิดมาก็สวยไม่โกรธเพราะโกรธแล้วให้ไปส่องกระจกดูหน้าจะหงิกเมื่อหน้าหงิกเพราะความโกรธจิตก็อัดเข้าไปแล้วยิ่งโกรธบ่อยเท่าไหร่เกิดใหม่ก็ไม่สวยเท่านั้นถ้าไม่โกรธเกิดอีกทีก็เป็นใหญ่สวยรวยนี่มีในพระไตรปิฎกอย่างนางวิสาขาในพระไตรปิฎกมีอยู่เจ็ดนางที่ปรารถนาพร้อมกันตั้งแต่นางอุบลวรรณา นางเขมา นางพกาจาราพอถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันดูสิทุกข์ไม่เหมือนกันเลยเพราะช่วงที่เวียนว่ายตายเกิดไปทำกรรมไว้นางพกาจารานี่ทุกข์กว่าใครเพื่อนทั้งๆที่ปรารถนาพร้อมกันนางวิสาขาสบายกว่าเพื่อนฉะนั้นเมื่อเรารู้หลีกแล้วจะทำอย่างไรก็เลือกเอาเองเกิดมานี่ทุกข์มากๆเห็นเห็นกันอยู่ถ้าเรามองว่าเกิดมาแล้วเป็นอย่างไรแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ก็ใกล้เคียงกันเวลาเขาให้ทานก็ไปกินเหล้าซะไม่โมทนาแค่โมทนาเท่านั้นหรือเวลาเขาทำบุญก็มัวแต่ไปขัดซะให้ดูว่าเราโชคดีเท่าไหร่ หลวงปู่ดูท่านสอนให้เตรียมตัวไว้เพราะเราตายแน่ๆตายแล้วจะไปไหนนั่นคือปัญหาเราจะเอาพ้นทุกข์หรือตามหลวงปู่หรือจะปรารถนาสูงกว่านั้นก็ได้ให้เราตั้งความปรารถนาไว้ตั้งไว้แล้วก็ต้องทำไม่ใช่ตั้งแล้วไม่ทำอย่างนี้ก็จบกันเท่านั้น ลูกศิษย์ถามว่าถ้าอย่างนี้เราอธิษฐานไว้สองอย่างได้ไหมคือถ้าเราไปไม่รอดก็ขอตามแต่ถ้าเราไปรอดก็ขอแยก หลวงตาบอกว่าได้เราต้องเผื่อขาดเผื่อเหลือไว้หลวงปู่ดูท่านก็สั่งพระเล็กกับหลวงตาไว้ว่าถ้าไปได้ให้ไปเลยและหลวงปู่ดูยังสั่งอีกว่าให้ลูกศิษย์ทุกคนรีบปฏิบัติกลัวไม่ทันกันหลวงปู่ดูบอกว่าให้รีบทำเข้าไว้โลกกำลังเปลี่ยนแปลงเราจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ หลวงตาท่านยังบอกอีกว่าการตั้งสัจจะอธิษฐานอย่างที่ทำกันทุกวันนี้ถูกแล้วให้ทำกันอย่างจริงจังจะได้ทั้งวิริยะได้ทั้งศีลได้ทั้งทานได้ทั้งขันติได้ทั้งอธิษฐานได้เกือบครบบารมีสิบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องทำให้ได้จริงๆเอาเท่าที่กำลังใจเราจะทำได้การตั้งสัจจะอธิษฐานในการนั่งสมาธินั้นให้อธิษฐานว่า นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ภายในเจ็ดวัน ข้าพเจ้าจะนั่งสมาธิทุกวัน แล้วก็ว่า อิมัง สัจจวาจัง อธิษฐานมิ แต่อย่าบอกว่ากี่ชั่วโมง อย่าเจาะจงจนกว่าเราจะแน่น ลูกศิษย์ถามว่า ถ้าเราตั้งสัจจะอธิษฐานอะไรก็แล้วแต่ เกิดเราทำไม่ได้นี่ ขอลาได้ไหม หลวงตาบอกว่า การตั้งสัจจะอธิษฐานนี้ ถ้าเราทำได้ เป็นการเพิ่มกำลังใจ ถ้าเราเสียสัจจะ เราก็เสียกำลังใจนะ ถ้าขอลาก็ได้ แต่กำลังใจเราจะคงที่หรือ การเสียสัจจะนี่ทำให้บารมีไม่เต็ม ถ้าเราตั้งสัจจะอธิษฐาน สมมุติตั้งไว้ว่า เราจะนั่งสมาธิ พอถึงเวลาเราก็ต้องนั่งนะ ถึงแม้ว่าเราจะนอนก็ต้องคิดว่าเรานั่งสมาธิอยู่ หมายถึงการเอากายในหรือกายทิพย์นั่งก็ได้ เพราะเราไม่ได้ระบุว่าเราจะใช้กายไหน นั่งสมาธิ นอนเราก็นึกว่าเรานั่ง ถ้าเราอธิษฐานว่าใช้กายนอก กายเนื้อ นั่ง เราก็ต้องนั่ง แต่ถ้าเรากลัวให้อธิษฐานว่า ข้าพเจ้าจะภาวนาทุกวัน นี่คือการใช้วิจารณญาณเป็นที่ตั้ง ถ้าเราทำได้กำลังใจเราจะเพิ่มขึ้น เพราะเมื่อเกิดบารมีก็เกิดสัจจะและกำลังใจ เวลาเราภาวนาก็ใช้กายในหรือกายทิพย์ภาวนา ไม่ใช่กายนอกหรือกายเนื้อ หลับตาก็นึกว่าเรากำลังนั่งภาวนาข้างหน้าพระ ทำไปเรื่อยๆ จิตกับกายจะสัมพันธ์กันตลอด จะไม่ละเมอ เพราะช่วงที่จิตกับกายปฏิสนธิอยู่ จะติดคำภาวนา จะไม่มีการละเมอ ถ้าละเมอจะรู้เลย ถ้าเอาสติคุมจะรู้ทันทีว่า นี่คือความฝัน จิตยังมีกิเลสตัณหา แต่กายนี้สามารถแยกได้ เราเอากายออกมาแล้ว เอาศีล คุมกรรมฐาน หลวงปู่ดู่ท่านว่า พอตื่นขึ้นให้ทำเลย คือลืมตาขึ้นเลย จะเอาวิปัสสนา หรือจะเอากรรมฐานสี่สิบ เราก็ต้องทำจนกว่าจะหลับ ให้คุมอยู่ตลอด มันจะโผล่บ้าง ก็ช่วงที่เราคุยกันอยู่ สาธุ น้อมกราบในคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ และขอขอบพระคุณ ท่านผู้ที่จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาข้อมูลดีๆแบบนี้ มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ